ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวรถเกี่ยวทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับพวกเรานะคะอู่ศิษย์เจริญการช่างนะคะวันนี้ก็พามาอยู่ที่หน้างานนะคะที่อำเภอบางปะอินนะคะจังหวัดอยุธยานะคะอยู่กับทีมงานเสี่ยตีนะคะเสี่ยตีน้องแอนนะคะวันนี้เราก็มาเกี่ยวด้วยกันทั้งหมด4คันนะคะก็มีทั้งหัวผ้าใบนะคะแล้วก็หัวตู้แอร์นะคะมีงานเกี่ยวทั้งหมด70ไร่นะคะราคาข้าวปีนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับราคาข้าวแล้วก็ข้าวที่ได้นะคะเอียนกว่ากันทุกเจ้าเลยนะคะสำหรับปีนี้นะคะข้าวดีข้าวหนานะคะน้ำหนักดีมากนะคะเริ่มลงเกี่ยวกันแล้วนะคะก็เกี่ยวต่ำๆกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะฟางมีค่านะคะมีคนมาจองซื้อฟางกันเลยนะคะที่นาสำหรับรถรุ่นนี้นะคะเป็นรถรุ่นใหญ่นะคะตู้6ฟุต4นะคะปากเกี่ยว3เมตรนะคะโรลเลอร์ล่าง11ลูกนะคะโซ่48ข้อนะคะสำหรับข้าวแปลงนี้นะคะก็มีมาตีราคาที่นาเลยนะคะอยู่ที่ราคา 8,600 นะคะอายุข้าวก็106วันนะคะก็ต้องขอบคุณทีมงานเสี่ยตีนะคะเสี่ยตีน้องแอนนะคะที่มาให้พวกเราถ่ายในวันนี้นะคะสนใจเกี่ยวข้าวตีดินนะคะหรือว่าย้ายรถนะคะก็สามารถติดต่อเสี่ยตีได้นะคะเพราะว่าเสี่ยตีก็มีทั้งรถเกี่ยวข้าวรถตีดินนะคะแล้วก็มีหัวลากนะคะไว้บริการนะคะก็สามารถติดต่อไปได้ที่เสี่ยตีเลยนะคะเกี่ยวตามๆกันมาแล้วนะคะตอนนี้นะคะเป็นตัวแทงข้างถังนะคะข้าวก็ไหลออกมาดีมากเลยนะคะข้าวดีน้ำหนักดีนะคะสำหรับรถรุ่นใหญ่นะคะตู้6ฟุต4นะคะก็สามารถจุข้าวได้2ตันครึ่งนะคะถึง2ตัน7นะคะ เมื่อวานนี้ที่ลองไปขายดูนะคะ3อุ้มครึ่งนะคะได้อยู่ที่9ตันกว่านะคะก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่2ตัน7กว่านะคะสำหรับ ต่ออุ้มนะคะพามาดูนะคะปากเกี่ยวนะคะว่าข้าวเข้าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับปากเกี่ยวของเรานะคะเป็นเกลียวตลอดนะคะปากเกี่ยว3เมตรนะคะเครื่องก็เป็นเครื่อง JO8C นะคะ J5 นะคะเป็นโบเดี่ยวนะคะหากท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะสนใจรถเกี่ยวข้าวนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวรถตีดินนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่อู่ศิษย์เจริญการช่างนะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะของพี่น้องชาวรถเกี่ยวนะคะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้ที่พี่แก่นะคะสำหรับเบอร์โทรพี่แก่นะคะก็เบอร์ 0817761612 นะคะหรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมที่อู่ก็ได้นะคะเข้ามาดูผลงานนะคะเข้ามาดูฝีมือของทีมช่างของพวกเรานะคะว่า ตั้งใจผลิตผลงานกันแค่ไหนนะคะอู่ของเราก็ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 77 หมู่ 7 ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะฝากผลงานของพวกเราไว้ด้วยนะคะอู่ศิษย์เจริญการช่างนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆนะคะหรือว่าผลงานของพวกเรานะคะก็เข้าไปติดตามได้นะคะในเพจของเรานะคะก็ชื่อตรงตามอู่เลยนะคะอู่ศิษย์เจริญการช่างนะคะในเพจของเรานะคะก็จะมี ที่เราออกมาหน้างานนะคะ แล้วก็เป็นการทำงานของพวกเรานะคะ แล้วก็รูปแบบต่างๆของรถของเรานะคะ ว่ามีการพัฒนาไปถึงไหนนะคะ ในเพจอู่ศิษย์เจริญการช่างนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเราด้วยดีเสมอมานะคะ พวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ครอบครัวใหญ่นะคะ ครอบครัวศิษย์เจริญการช่างนะคะ ซึ่งเราจะเดินไปพร้อมๆกันนะคะ เราพร้อมที่จะรับฟังนะคะ ใครมีข้อเสนอแนะหรือว่าแนะนำพวกเรานะคะ ก็สามารถเสนอแนะหรือว่าแนะนำพวกเราได้เลยนะคะ เรายินดีรับฟังและปรับปรุงทุกๆผลงานนะคะ เพื่อส่งมอบสินค้าให้ดีที่สุดนะคะ ให้กับมือลูกค้านะคะ